สวัสดีครับ เอฟ ซี มุนิกามาพบกันในคลิปที่สองของวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดสำหรับสำหรับคลิปนี้เฮาก็มาตาม สูตรอ่าหลักสิบบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเนาะ อ่าสำหรับงวดที่ผ่านมา เขาก็เดินนะครับเนาะเดินแต่ว่า อ่าเขาบ่ได้มาที่หลักสิบนะครับเนาะครับ นำลงช่องจริงในงวดที่ผ่านมานี่ครับงวดที่เจ็ดนะครับเนาะ ชนกันเข้ามาที่ตัวชนมาที่เลขหนึ่งครับเนาะ ครับ มาที่เลขหนึ่งแต่ ผมว่าได้เป็นเน้นให้ที่หนึ่งสี่ครับเนาะก็เน้นให้ที่ที่เลขหนึ่งอยู่นะครับ แต่ว่าเน้นไปที่หนึ่งเจ็ดและกันหนึ่งหกครับเนาะครับ เลขที่ออกสี่หนึ่งแต่ว่าเขามาตัวกลับ ครับมาตัวกลับครับเนาะ อ่าเขามาตามเบิ่งงวดนี้เขาที่ได้ตัวใดครับเนาะสำหรับ อ่าสูตร หลักสิบ อ่าบนสองตัวมาตัวเขาจะกลับมาที่หลักเดิมหรือไม่นะเนาะหรือว่าจะ มาที่หลักหน่วยนะครับเนาะงวดนี้เอามาตามเบิ่งครับเนาะก่อนไปรับชม ก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเฮามาเบิ่งครับเนาะ เดี๋ยวผมขออ่าเขียนตรงนี้ก่อนครับเนาะ งวดที่ผ่านมา เลขที่ออกศูนย์สี่หนึ่งครับเนาะสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งอ่ะ ศูนย์ สี่และหนึ่งครับ สำหรับสูตรนี้ก็มาสองตัวเลยครับเนาะนี่มามาหลักร้อยด้วยนะครับ สำหรับสูตรนี้ อ่าศูนย์กับหนึ่งครับ มาหลักร้อยด้วย เลขหนึ่ง มาที่หลักหน่วยครับสูตรนี้ มาแต่เลขหนึ่งสูตรนี้มาอ่า หลักร้อยนำครับมาที่หลักร้อยด้วยนี่ครับ ก็ถือว่าอ่า เขาเดินผิดหลักไปหน่อยหนึ่งนะครับนะครับเดินผิดหลักไปหน่อยหนึ่ง แต่ว่าเขาก็มาตามเบิ่งนะครับเขามาตามต่อเบิ่งว่า อ่าเขาจะ เดินหลัก ที่หลักสิบหรือไม่นะครับครับ อ่าครับเขาแถมหลักร้อยมานำนะครับครับเขามา งวดแรก งวดนี้เขามาตามเบิ่งอ่าสูตรหนึ่งและสูตรสองแล้วก็ ที่มีเลขเด่นบนสองตัวมาหนึ่งตัวมาเพิ่มอีกสองสูตรในคลิปนี้นะครับหลังจากที่เฮาเบิ่งสองสูตรนี้แล้วให้ เอฟ ซี รับชมต่อในคลิปเดียวกันเลยนะครับ เอามาเบิ่งกันสูตรแรกนะครับ สูตรแรก ครับสูตรที่มีหนึ่งกับสองนะครับเลขที่ออก ศูนย์ สี่ หนึ่งอ่าครับ เดินเป็นงวดแรกครับนะมาที่หลักหน่วยครับมาที่หลักหน่วยสูตรนี้ เอามาตามเบิ่งว่าเขาที่กลับ อ่ะเขาที่เขาหรือไม่ครับเนาะกลับมาเดิน อ่ะตรงหลักอีกหรือไม่สำหรับสูตรนี้ครับเดินเป็นงวดแรก เบิ่งวิธีคำนวณนะครับ วิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้ อ่า เขาที่ใส่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวก หลักพันของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบ ของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็บวกหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งบวกสองคงที่นะครับครับ มาเบิ่งตัวแรกครับ ตัวแรก หลักแสน เลขสี่ หลักแสน เลขสี่ หลักพันหลักพันก็คือเลขเจ็ด ครับ สิบและหน่วยสิบและหน่วยก็คือสี่กับหนึ่ง สี่และหนึ่งแล้วก็ บวกสองคงที่ครับ เจ็ดบวกสี่ เป็น สิบเอ็ด ได้หนึ่งหนึ่งบวกสี่เป็นห้าห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด ได้แปด แปดแล้วก็เก้าครับสำหรับสูตรนี้ นำลงเป็นงวดที่สองนะครับ นำลงช่อง งวดที่สองครับ จะเดินต่อ หรือไม่ครับเนาะจะเดินต่อหรือไม่เดี๋ยวเรามาเขียนลง อ่ะสูตรแรก สูตรแรกได้แปดกับเก้าครับสูตรที่หนึ่งนะครับครับ เขียนไว้พร้อมสูตรที่หนึ่งนะครับครับ สูตรที่หนึ่ง ได้แปดกับเก้างวดนี้ แปด และเก้าอ่าครับได้ ลง แปดกับเก้า เราเบิ่งสูตรที่สองครับนะ สูตรที่สองครับ สูตรที่สอง ได้ศูนย์กับหนึ่งเลขที่ออกศูนย์ สี่และหนึ่งอ่าสูตรนี้ มาทั้งสองหลัก ครับมาทั้งสองหลักเลยศูนย์กับหนึ่ง ครับ จะถือว่าเป็นเลขเด่นไปในตัวก็ได้ครับครับถ้าเขาว่ามาตรงหลัก อ่า ตามนี้เลยครับ เอฟ ซี ครับ เขาจะมา หลักสิบอีกหรือไม่ครับ วิธี คำนวณนะครับวิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้เขาจะใส่หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบล่างบวกสองของที่ครับ หลักหน่วย ของรางวัลที่หนึ่งก็คือ นี่ครับ เลขหนึ่งครับเลขหนึ่งที่ออกสี่หนึ่งเนี่ยครับ เอาเลขหนึ่งมาวางนี่ก่อนแล้วก็หลักสิบล่างนะครับนะครับหลักสิบล่างก็คือเลขสี่นะครับ เลขสี่แล้วก็บวกสองนะครับบวกสอง สองคงที่นะครับ หนึ่งบวกสี่เป็นห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ดวันนี้ได้เลขเจ็ด เจ็ดและก็แปด ครับจะเดิน ต่อหรือไม่นะครับ นำลงช่องเป็นงวดที่สองเหมือนกันนะครับ จะกลับมาเดินที่หลักสิบ บนต่อหรือไม่นะครับ จะมาเขียนลงเลยสูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง ได้เจ็ดกับแปด เจ็ดและแปด งวดนี้ เอฟ ซี ชนกันที่เลขแปด ตำแหน่งที่เขาเดินพอดีครับ ฟังนี่กับตำแหน่งที่เดินครับตำแหน่งที่เดินงวดที่แล้วครับ ชนกันที่เลขแปดอ่ะสูตรนี้ อ่ะในหลักสิบบนของเราก็ ก็มีเลขแปดนะครับหลักสิบบนของเราที่ส้นไว้นะครับ เอฟ ซี ครับ ที่ผมได้ชนหลักสิบไว้ ก็มีเลขแปดที่กันครับ จะมา หรือไม่งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ครับก็มีเลขแปดก็ชน ชนทุกสูตรเหมือนกันอ่ะชนสี่สูตรเหมือนกันเลขแปดครับนะแต่ก็ติดดับอยู่แต่ดับจะเอาอยู่หรือไม่นี่แหละ คือปัญหานะครับนะคือ อ่ะถ้าใครไม่สนดับก็จัดแปดไปเลยครับ นี่ครับเพราะมีความสำคัญนี่เขาเดินมาช่องนี้ตรงนี้เขาเดินมาสองวันแล้วนะครับนะครับ ตรงที่เป็นเลขแปดหรือว่างวดนี้เขาจะสับมาฝั่งนี้อันนี้ก็ไม่รู้ไม่ทราบครับนะแต่ว่าตัวนี้แปดกับเก้าก็ไปชนที่ อ่า ครับ ชนที่หลักสิบทั้งสองตัวเลยแปดกับเก้านะครับครับชนที่แปดกับเก้าเลยแล้วก็ชนนี่อ่าตัวนี้ก็ได้เจ็ดกับแปดครับชนมาเลยครับเจ็ดแปดเก้านะครับมีทั้งหมดเลยเจ็ดแปดและเก้านะ ตัวไหนจะมาครับนะตัวไหนจะมาแต่ อ่า ก็ เลขแปดติดดับฉะนั้นเนี่ยแต่เลขเจ็ดไม่ติดนะครับเลขเจ็ดไม่ติดดับ นะครับตามนี้เลย เอฟ ซี ครับ สำหรับ อ่าหลักสิบบนสองตัวมาตัวงวดที่แล้วเดินครับละแต่มาหลักหน่วยครับ ไม่มาไม่ตรงหลักครับละงวดนี้ ตัวนี้ได้เจ็ดกับแปดอ่าแปด แปดกับเก้าอ่าได้แปดกับเก้าสูตรที่สองได้เจ็ดกับแปดครับจะจะเดินต่อหรือไม่ครับนะครับอ่านำลงช่องเป็นงวดที่สองนะครับ จะเดินต่อไหม ครับนำลงเป็นงวดที่สอง ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่แปดนะครับถ้าต่อที่เป็นงวดที่แปดนะครับ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง สูตร แล้วจะมาเบิ่งสูตรเด่นบนสองตัวมาตัวที่นี่นะครับเนาะ เอฟ ซี อ่าสำหรับสูตร ที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับครับ ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วนี่ครับ สำหรับสูตรนี้ งวดก่อนเขาหลุดนี่ครับไม่ เอฟ ซี ได้รับชมเนาะ อ่าชุดที่ผมได้นำลง ที่ว่า สามสี่สูตรเขาชนกัน แล้วมาสามตัวนะครับอ่า ผมก็ได้โละอ่า โละสูตรนั้นไปแล้วนะครับเพราะว่ามันมีอ่าสูตรที่หลุด แล้วก็มาบ่ครบแล้วนะครับผมก็ได้เอามาชนแบบนี้เลยนะครับครับ เอามา ให้ เอฟ ซี ได้รับชมแบบนี้ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ อ่าสูตรนี้ อ่าผ่านสามกับสี่ครับเลขที่ออก ศูนย์ สี่หนึ่งครับสูตรนี้ อ่า ศูนย์สี่หนึ่งนะครับ เลขสี่อ่ะ เลขสี่ กลับมาเดินต่อสูตรนี้ ผ่านนะครับกลับมาเดินต่อนะครับนะครับเขาก็มีเดิน นะครับงวดแรกนำลงเดินงวดที่สองมาหลุดแต่สองงวดนี้มาเดินต่อนะครับนะครับงวดนี้มาหลุดแล้วก็ งวดที่ผ่านมากลับมาเดินต่ออีกแล้วนะครับ กลับมาเดินต่ออีกแล้ว จะเดินต่อหรือไม่งวดต่อไปนะครับนะครับ งวดต่อไปจะเดินต่อหรือไม่นะครับ เป็นงวดที่สิบสาม สิบสามงวดหลุดสองงวด รวมสถิติด้วยนะครับ นะครับ หลุดสองงวดแล้วก็กลับมาเดินต่อแล้วเข้ามาพลิกด้านนี้เบิ่ง อ่ะพลิกด้านนี้นะครับละ ผมก็ยังไม่ได้ขีดเส้น ยังไม่ได้ขีดเส้นเลยนะครับละ ตอนนี้ผมก็ได้ขีดเส้นเพื่อจะคำนวณเป็นที่เรียบร้อยนะครับครับ สำหรับงวดที่ผ่านมามาเบิ่งฟังนี้ก่อนนะครับครับ อ่ะเขาได้ สามกับสี่นะครับสามกับสี่เลขสี่ก็มาที่หลักสิบนะครับ อ่ะวิธีคำนวณอ่ะผมก็เอาตามเก่านี่เลยครับเนาะ วิธีคำนวณก็เฮาสิใส่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งครับเนาะนี่ครับตามนี้ครับละฟังนี่ อ่ะคือกันเลยนะครับ คือกันเลย สี่ บวกเจ็ดบวกสี่ สี่บวกเจ็ด บวกสี่ครับ สี่บวกเจ็ดเป็น สิบเอ็ด ได้หนึ่งอ่ะสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่งบวกสี่เป็นห้า งวดนี้ได้ ห้า กับหกครับเนาะ ได้ห้ากับหก จะมาให้เห็นหรือไม่ครับเนาะจะมาหลักสิบหรือหลักหน่วยแต่ ดูแล้วเขาชนที่หลักหน่วยนะครับเลขหน่วยมีเลขห้าและเลขหกครับเนาะมีห้ากับหกครับ ถ้าเขามาน่ะจะมาที่หลักหน่วยครับเนาะ ครับตามนี้เลยงวดนี้ครับเนาะ อ่าเข้ามาเบิ่งงวดที่เท่าไหร่ครับละเขาเดินมาแล้วสิบสามสิบสามงวดนี้จะต้องเป็น งวดที่สิบสี่นะครับละ งวดนี้จะต้องเป็นงวดที่สิบสี่อ่ะถ้าเดินต่อครับ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบสี่นี่ งวด อ่ะ งวดที่สิบสี่ ได้ห้ากับหกครับละ ได้ห้ากับหก เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรที่สองอ่ะ สูตรที่สอง มาดูสูตรที่สอง สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรที่ยังเดินดีอยู่ แต่ว่าก็หลุดมาหนึ่งครั้งคือกันเนี่ย เริ่มเดินตั้งงวดที่ออกหกอ่าศูนย์หกสามครับครับ เดินมาเดินมานี่ครับนำลงช่องก็งวดแรกเดิน งวดที่สองมาหลุดครับงวดที่ออกห้าเก้าสามหลุดแล้วก็เดินต่อมานี่ครับยังเดินดีอยู่ครับครับ ยังเดินดีอยู่อ่ะ เดินติดต่อกันมาสี่งวดแล้วครับ งวดที่ผ่านมา คำนวณได้สี่กับห้าครับเนาะคำนวณได้สี่กับห้าแล้วก็เลขที่ออก ศูนย์ สี่หนึ่ง เลขสี่ครับ เลขสี่ มาที่หลักสิบครับเนาะหลักสี่เลขสี่มาที่หลักสิบ ครับ ทูนี่ก็ สังเกตเบิ่งว่าเขาที่เดินอยู่ที่ ตำแหน่งหลักสิบมาสามงวดแล้วครับเนาะนี่ครับเดินอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบมาสามงวดแล้ว ที่นำลงช่องจริงๆนะครับเนาะครับ มาก็สังเกตเบิ่งครับ ทุกงวดผมก็ไม่ค่อยได้สังเกตปานใดครับเนาะเพิ่งจะสังเกตในงวดนี้ครับ เขาอ่าเดิน หลังจากที่หลุดมา อ่าครับเขาก็มาที่หลักหน่วยแล้วก็ หลักหน่วยแล้วก็หลักร้อยแล้วเนาะแล้วก็ สามงวดหลังมาเนี่ยเขาที่เดินที่ตำแหน่งหลักสิบเลยนะครับ เดินในตำแหน่งหลักสิบเลยอ่า สามงวดแล้วนะครับ ผ่านครับผ่านหลังจากที่หลุดมา เดินผ่านมาแล้ว สี่งวดอ่าซ้อนๆเลยครับเนาะ เอามาเบิ่งพลิกหลังกระดาษแผ่นนี้มาเนาะนี่ครับ งวดใหม่ เอามาเบิ่งกันเลยครับเนาะ ว่าสิได้ตัวใด สำหรับสูตรนี้เราสิใส่ หลักพันของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งแล้วก็หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้ง บวกสี่คงที่นะครับ หลักพัน ของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขเจ็ดครับบวกกันสองครั้ง ครับเจ็ดเจ็ดแล้วก็ หลักร้อย บวกกันสองครั้งนะครับคือเลขศูนย์ ศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์แล้วก็บวกสี่คงที่ เจ็ดสองสิบสี่ได้สี่อ่ะเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ได้สี่ สี่บวกสี่เป็นแปดงวดนี้ ได้แปด แปดแล้วก็เก้า ครับ แปดกับเก้านะครับครับ ความน่าจะเป็นอ่ะความน่าจะเป็น เขามาที่ อ่ะครับ ตำแหน่งหลักสิบสามงวดแล้วนะครับครับมาที่ตำแหน่งหลักสิบสามงวดแล้ว งวดนี้ ได้แปดกับเก้าก็มาชนที่หลักสิบของเราครับ ครับ ระหว่างแปดกับเก้าอ่ะครับให้ติดแปดกับเก้าไว้งวดนี้นะครับครับ ความน่าจะเป็นนะครับ ถึงเขาจะติดดับแต่เลขดับก็มีสิทธิ์หลุดได้เหมือนกันถ้าเด่นมากๆครับนะครับ ระหว่างแปดกับเก้า เก้าไม่ติดดับนี่ครับก็ตามนี้เก้าก็ติดเลขวิ่งด้วยนะครับเก้าก็ติดเลขวิ่งด้วยหรือว่าเก้าจะมาครับนะเพราะว่าสูตรที่ได้เลขเก้าเลขวิ่งงวดนี้ เขาเดิน มาแล้วห้างวดเหมือนกันครับงวดนี้ได้เลขเก้าแล้วนะก็มาชน เด่นสองตัวมาตัว นะครับงวดนี้ได้แปดกับเก้าก็ชนที่เลขเก้าครับนะแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นครับนะ สำหรับงวดนี้อ่ะ เดี๋ยวผมก็ตี เขียนสูตรแรก ครับสูตรแรกได้ห้ากับหก คือว่า เอาสูตรนี้ที่ชนหลักสิบก่อนครับครับ แปดกับเก้าอ่ะแปดกับเก้าลงก่อนก็ได้ครับ เพราะว่า ครับ สูตรแรกได้แปดกับเก้า ครับ สูตรที่สองอ่ะ ได้ห้ากับหกครับห้ากับหกก็ชนที่หลักหน่วยเหมือนกันนะห้ากับหก ครับ ชนที่หลักหน่วยเหมือนกันอ่ะหรือว่าจะมาประกบกัน เอฟ ซี ครับ ครับ ได้ห้ากับหกครับเขาไม่ชนกัน หรือว่าเขาจะมาประกบกันงวดนี้ครับนะ ถ้ามาประกบกันก็สวยเลยครับนะ เอฟ ซี ครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อจะได้กำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่หาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชม ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตร อดีตเดินดีอนาคตจะเดินต่อ หรือไม่อันนี้ เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งก่อนนำไปใส่ นี่ครับงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ